พื้นเพไม่มีฐานะ โตมาต้องดิ้นรน ชีวิตล่าสุด ติ๊ก ฉัตรมงคล อดีตนักแสดง เก้าสิบ หลังชีวิตพลิกผัน เมื่อก่อนใครที่ชอบดูละครจักรๆวงศ์ๆช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดี สำหรับติ๊ก ฉัตรมงคล บำเพ็ญ อดีตพระเอกและนักแสดงชื่อดัง ที่ฝากผลงานละครดังไว้มากมาย เช่น ปลายฝนต้นหนาว ดาวพระศุกร์ ไกรทอง เกราะเพชรเจ็ดสี ลูกที่ถูกลืม ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง เป็นต้น ปัจจุบันเขาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว ยังคงความหล่อไว้เหมือนตอนที่เป็นนักแสดงละครพื้นบ้านในยุคอดีต มีชื่อเสียงโด่งดังจากการเล่นละครทางสังกัดช่องมากสี โดยรับบทเป็นพี่ไม้ในละครเรื่องดอกแก้ว และได้ร่วมแสดงกับนางเอกสาวกบสุวนันท์คงยิ่งอีกด้วย แต่ก่อนหน้านี้ชีวิตพลิกผันด้วยความคึกคะนองเมื่อครั้งยังเป็นวัยรุ่น ทำให้ติ๊ก ฉัตรมงคล ห่างหายจากการแสดงไปนานถึงสองปี จนต้องไปทำงานอยู่ที่เมืองนอกแทน โดยก่อนหน้านี้ติ๊ก ฉัตรมงคลก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาไว้ว่า ก่อนหน้านี้พื้นเพครอบครัวผมไม่ค่อยจะมีฐานะอยู่แล้ว และโตมากับการต้องดิ้นรน สมัยเข้าวงการใหม่ๆ ตอนนั้นอายุแค่ ยี่สิบ ปลายๆ วิถีชีวิตมันมีขึ้นมีลง มันเป็นเรื่องปกติของคนเรานะ ผมเป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมชีวิต ในวันที่เราไม่ได้มีชื่อเสียงหรือมีคนห้อมล้อมเหมือนเดิม เหมือนที่มีคนเคยพูดไว้ว่าชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าทุกวัน มีน้อยก็ใช้น้อย อย่างอาชีพดารา ปีนี้เราอาจจะประสบความสำเร็จ แต่ปีหน้าเราอาจจะเจ๊งก็ได้ อย่างพระเอกบางคนก็ไม่ได้เป็นพระเอกตลอด ผมก็เข้าใจสัจธรรมตรงนี้ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปี ตอนนั้นเรากำลังไปได้สวย ผู้ใหญ่ก็สนับสนุน ก็เลยเกิดเหตุการณ์นั้น เรารู้ชะตาตัวเองแล้วล่ะ ว่าจะเป็นยังไง ก็เข้าไปขอโทษผู้ใหญ่ หลังจากนั้นก็ต้องหาอะไรทำนอกเพื่อเลี้ยงตัวเอง ผมเคยไปเปิดขายอยู่ที่ตลาดนัดเมืองทอง เป็นงานที่ผมได้ลองทำดู ตอนนั้นก็จำหน่ายเครื่องประดับ พวกสร้อยเลสที่เป็นทองเหลือง และรองเท้าสานของผู้หญิง แต่ตอนนั้นก็ไม่ค่อยรุ่ง ก็เลยไม่ได้ทำต่อ ตอนนั้นผมไม่เคยอายที่จะทำงานตรงนั้นเลย ผมอยากทำให้เขาได้เห็นว่าเราขยันไม่เกี่ยงงาน เรามีความสามารถทำได้หลายๆอย่าง สายตาคนอื่นกำหนดชีวิตผมไม่ได้ คนเราต้องกินต้องใช้ ถ้าจะมัวแต่กลัวว่าคนอื่นจะมองเรายังไง ชีวิตมันก็ไม่ก้าวไปไหนสักที ส่วนช่วงที่หายไป หลังจากลาผู้ใหญ่แล้ว ผมก็บินเดี่ยวไปอยู่อเมริกาเลย ไปหางานทำที่นู่น ไปเสิร์ฟอาหาร ไปเรียนรู้ภาษา ไปหาประสบการณ์ดีกว่ามาจมอยู่กับอดีต ผมว่าบางทีชีวิตมันก็ลิขิตไม่ได้ และไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้หรอก ตอนนั้นก็มองคนรอบข้างด้วย ทำไมเขายังอยู่ได้ แล้วทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ เคยไปทำงานเบื้องหลังแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ช่วงที่หายไปผมก็ไปทำโปรดักชั่นเฮาส์กับเพื่อน แต่มันไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ช่วงก่อนที่มีข่าวว่าจะมีทีวีดิจิตอล เราพยายามจัดเซตทีมเพื่อผลิตรายการหรือไม่ก็ทำละครซีรีส์เล็กๆ ที่คิดไว้ว่าอยากจะทำก็คือซีรีส์แนวธรรมะ ก็อยากเอาไอเดียนั้นไปเสนอช่องทีวีดิจิตอล ลองดูครับ ตอนนี้ก็เริ่มคุยกับเพื่อนๆ แล้วแต่ยังไม่ได้เสนอกับช่องไหน ได้กลับมาเล่นละคร เป็นบทดาวร้าย ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ยังให้โอกาสผมครับ ก่อนหน้าก็ได้กลับมาเล่นละครทางสังกัดเดิม พอพี่หล่อสยม คงเห็นว่าเป็นบทที่เหมาะสมกับผม ผมเป็นตัวร้ายรองลงมาจากพี่เล็กไอศูนย์ ผมก็แอบหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นใบเบิกทางให้เราได้กลับมาอีกครั้ง เพราะโอกาสมันมาถึงแล้ว และเราก็ทิ้งห่างไปนาน การได้โอกาสครั้งนี้ผมก็อยากพัฒนาตัวเอง ให้สมกับที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสมาให้